สวัสดีค่ะครูฉันสอนวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนเรื่องสำนวนคำพังเพยและสุภาษิตจุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายความหมายของสำนวนคำพังเพยและสุภาษิต 2. การใช้สำนวนคำพังเพยและสุภาษิตให้ตรงตามความหมายสาระสำคัญสำนวนสุภาษิตคำพังเพย เป็นลนักษณะของคำภาษาไทยที่ใช้คำประชับคงคายค้องจองความหมายลึกซึ้งเชิงเปรียบเทียบหรือเป็นคติเตือนใจให้ประพฤติดีงามเริ่มจากสํานวนสํานวนเป็น้ถยคำที่สั้นเป็นข้อความ,มง่ายๆได้ใจความกินใจกระชับไม่มีสัมผัสภายในคำความหมายลึกซึ้งเช่น ไม้ใกล้ฟังน้ำท่วมป่ากปล่อยผียกเมฆคำพังเพยคำพังเพยหมายถึงค่อยคำข้อคิดที่มีความหมายแฝงอยู่ใช้ในการเปรียบเลยหรือเสียษสีประชดประชันมักเปรียบกับสัตว์ต่างๆตัวอย่างเช่นหัวสันลังหวะ ชีโ้โพรงให้กระรอกจับปลาสองมือกบในกะลาครอบยื่นหมูยื่นแมวใจดีสู้เสือคางคกบึ้้นวอหมาเห่าใบตองแห้งรำไม่ดีโทษปีโทษกรองได้ทีขี่แอไล้ ดิพ่พอกหางหมูหมูจะหามอย่าเอาคารเข้ามาสองหนีเสือปะจระเข้บลาหมอตายเพราะปากช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม้ซีดงัดไม้ทรงบัวหายล้อมข้อพบไม้งามเมื่อยามขวานบิน ตีวัวกระทบคาตีงูให้กาดินเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างสังเกตคำคำเคยจะเป็นการนำลักษณะของสัตว์ชนิดต่างๆมาเปรียบเปยเปรียบเทียบประชดประชันคำสุภาษิต สุภาษิตหมายถึงถ้อยคำที่เป็นคติสอนใจเตือนสติแนะนำสั่สอนได้หลักความจริงมุ่งเน้นข้อปฏิบัติทางพุทธศาสนาไม่มีการเสียดสีตัวอย่างคำสุภาษิตเข็นครบขึ้นเขาหรือเข็นครกขึ้นภูเขาทำนาบนหลังคนตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หวังน้ำบ่อหน้าเขียนด้วยมือลบด้วยเท้านอนกินบ้านกินเมืองหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินซื้อควายหน้านาซื้อผ้านหน้าตกบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นรักดีหางจัว่วรักชั่วหางเสาฝนตกไม่ทั่วฟ้าปิดทองหลังพระ สอนหนังสือสังฆราชมือไม่พายเอาเท้ารานาะตามน้ำพริกละลายแม่นะ้ำเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดหนักไม่เอาเบาไม่สู้เห็นกงจับเป็นดอกบัวตัวอย่างการใช้สำนวนคำบังเพยและสุภาษิตภาพที่หนึ่ง ม้าดิกระโลกหมายถึงกิริยาที่กระโดดโลดเต้นวางตัวไม่สุภาพไม่เรียบร้อยเช่นดูทำเดินสิเหมือนม้าดิกระโลกแสดงว่าคนคนนั้นต้องเดินด้วยท่าทางกิริยาที่ไม่เรียบร้อยคำพูดที่สอง จับน้องอนุบาลเข้าแถวเหมือนจับปูแซกระดองไม่อยู่นิ่งเลยคาว่าจับปูแซกระดองความหมายคือควบคุมให้อยู่นิ่งได้ยากอีกคำพูดหนึ่งแม้เธอแต่งตัวอยู่นั่นแหละหญิงสาวก็ตอบว่าเธอต้องเข้าใจนะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง คำว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งความหมายก็คือความงามเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่งเรามาจําแนกคําขวัญสำนวนคําพังเพยและสุภาษิตกันนะคะอันดับแรกดูคําขวัญก่อนเลยค่ะ,ะคําขวัญหลักเกณฑ์คืออะไรคะเป็นคําที่มีสัมผัสของจองแต่งขึ้นมาเป็นประโยคสั้นๆข้อความสั้นๆ เพื่อทําไมคะจุดมหมายเพื่อชักชวนตักเตือนหรืออะไรคะหรือจุดมุ่งหมายต่งางๆที่นักเรียนต้องการใช่ไหมเพราะนั้นดูในโจทย์เลยคะ่ะมีข้อไหนคะที่เป็นการเชิดเชิญชวนชักชวนหรือตักเตือนและเป็นสัมผัสข,ของจองเจอนะเจอ,อย่างเจอแล้วคำที่หนึ่งปลูกป่าลดภาวะโลกร้อนอีกคำค่ะ ยาวชนรุ่นใหม่ร่วมใจต้านภัยบุลี mm hmm. เจอนะคะต่อไปสำนวนสํานวนเป็นข้อความสั้นๆกระชับเข้าใจง่ายใช่ไหมคะไม่มีคำาข้องจองดูเลยคะ่ะจับจุดง่ายๆคำไหนสั้นๆเจอนะแกะดำาหนึ่งคำและแกะดำาหมายถึงว่าอะไรคะหมายถึงการทําตัวที่แปลกไม่เหมือนกับเพื่อน อีกคำค่ะค้างเหลืองค้างเหลืองนี่หมายถึงว่าทําไมคะอาการใกล้ตายแล้วคือไม่สบายอาจจะบอกว่าโอ้โหทํางานจนค้างเหลืองเลยแสดงว่าทําอย่างหนักทําจนร่างกายไม่ไหวคราวนี้ก็เหลือคําพังเพยกับคําสุภาษิตลักษณะของสองคำนี้มีลักษณะแตกต่างกันคืออะไรคะคำพังเพยคือประชดเปรียบเปลยเสียดสี โดยอ้างลักษณะของสัตว์ประเภทต่างๆใช่ไหมแต่สุภาษิตคือทําไมครับไม่มีการเสียดสีมุ่งเน้นสอนตามหลักพระพุทธศาสนาดูเลยค่ะเอาไหนดีเอาง่ายๆก่อนเลยคือจับที่ตัวสัตว์ง่ายๆช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดความหมายก็คือความผิดไร้แรงสามารถปกปิดได้ไหมคะเน,นเมื่อคนอื่นรู้ไปทั่วก็ไม่สามารถจะปกปิดได้ เปรียบกับช้างตัวใหญ่ๆแต่ใบบัวมีขนาดเล็กสามารถเอามาปิดตัวช้างได้ไหมไม่ได้นะคะอีกคำหนึงค่ะคำว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ก็เป็นคำบังเพยความหมายก็คืออะไรคะต่างคนต่างรู้หรือต่างคนต่างเห็นความรับซึ่งกันและกันใช่ไหมคะดูง่ายๆเลยค่ะนักเรียนเคยเห็นนมไก่ไหม ไม่มีไม่เคยเห็นใช่ไหมคะเพราะนั้นแต่บังเอลยว่ามีอีกคนนึงเขาเห็นก็แสดงว่าเขาอาจจะเห็นความลับของกันและกันคำสุภาษิตสองคำสุดท้ายนนเป็นที่เพิ่งแห่งตนความหมายคือเราต้องเพิ่งพาตนเองเป็นสําคัญอย่าวางเพิ่มพาคนอื่นอีกคำหนึ่งรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีความหมายก็คือรักวัว กลัวหายก็ต้องผูกรักลูกต้องสอนสั่งนักเรียนคะคำวังเพยและสุภาษิตเป็นถ้ยอยคำสำนวนที่มุ่งสอนใจประพฤตินตนดีงามมีลักษณะเป็นข้อความสั้นๆล้องจองกันจดจำได้ง่ายเรามักใช้คำสำนวนคำพังเพยและสุภาษิตควบคู่กันไปจนแยกไม่ออกแต่กระนั้น นักเรียนต้องรู้ความหมายของสำนวนเหล่านั้นและเลือกใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะเรามาดูตัวอย่างเลยค่ะจงรักษาความดีประดุดเกลือรักษาความเค็มเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามสี่เท้ายังรู้พาดนักปาดยังรู้พังไม่ยืมจมูกคนอื่นหายใจคนรักเท่าเผืนอหนัง คนชัางเท่าผืนเสือ่อหวานพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าคุณนางใช่พ่อแม่หินแง่ใช่ตายายเป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้ได้รู้จักสำนวนคำพังเพยสุภาษิตส่วนหนึ่งแล้ว ยังมีคำอีกมากมายเลยนะคะนักเรียนหาเวลาไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือหรือจากอินเทอร์เน็ตและที่สำคัญเวลานักเรียนนำคำสำนวนคำพังเพยและสุภาษิตไปใช้ต้องเลือกใช้คำเหล่านั้นให้สื่อสารได้ตรงความหมายที่นักเรียนต้องการด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไปสวัสดีค่ะ